อ่ะโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof เช่นเคยนะครับอยู่กับซีรีส์ใหม่ของผมกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับในเกม Wuthering Waves นั่นเองนะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่แนะนำตัวละครนะครับการปั้นการเล่น build ต่างๆ คอมโบนะครับการใส่ของนะที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นเบื้องต้นเนาะให้ลองนำไปปรับใช้เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นเกมนี้แล้วก็มีตัวละครนะครับยังไม่ทราบว่าจะปั้นยังไงดีก็เดี๋ยวมาดูไกด์ของผมนะครับก็ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหรือว่าใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับด้วยความที่ผมเนี่ยก็ปั้นตัวละครเอาไว้ตัวนี้ประมาณ
どれどれ。うん、今日もちゃんと成長してますね。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ป่ะมีจี้เหยียนนะครับมันติฟายเวอริน่านะคาชาโลนะครับ เอ็ม ซี โลเวอร์มืดนะครับดันจินไปซื้อประมาณนี้ที่ผมปั้นประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำไกด์ให้วันนี้มาเริ่มที่เวอริน่าก่อนนะครับเพราะว่าเป็นตัวติดบ้านที่ทุกคนต้องมีจริงๆนะครับสำหรับคนที่มีใบเลือกนะจากกิจกรรมแจกมานะครับตอนเอ่อน้องเขา bug เยอะๆนะครับไม่ใช่น้องดิเกมเลยแหละนะก็แจกใบเลือกมาก็แนะนำให้เลือกเวอริน่าติดบ้านไว้ทุกคนเลยเพราะว่าเป็น the best support เลยนะครับของเกมเกมนี้เป็นเพียงแสงนะครับห้าดาว support ตัวเดียวในเกมนะครับนี่คือ role ที่น้องทำได้ดีแล้วก็เฉพาะของเขาเลยคือการ boost damage รวมถึงการ heal ด้วยนะครับและเดี๋ยวเนี่ยตอนเราปลด world จะมีการจ่ายโล่ให้ด้วยคุณผู้ชมนะครับน้องจะซับทีมได้ดีมากเลยนะครับมีติดทีมไว้เรียบรองว่าทีมแบบได้ heal damage ก็เพิ่มเล่นสบายขึ้นมากๆเลยนะครับไปดูส่วนของรายละเอียดของตัวละครน้องก่อนนะครับเวริน่าเป็นท่าแสงนะครับห้าดาวนะเปิดได้จากตู้ธรรมดาเอาใบเลือกก็ได้นั่นเองนะครับโดยที่ตัวละครของน้องเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะข้ามขีดจำกัดหรือว่าปลดเลเวลก็ต้องไปตีแย้แสงนะครับที่อยู่ด้านล่างสุดนู่นเลยนะครับที่มันรำบ่อยๆนะครับใครได้โฮโลแกรมมาก็จะเดือดดาลหน่อยผมก็เหลือแค่แปดสิบแหละนะครับในการใช้ปลดแล้วก็จะมีตัวของดอกไม้นะครับเบลป๊อปปี้แล้วก็พวกขยะอย่างเอสเอฟฮาวเลอร์คอนั่นเองที่เอาไว้ปลดเลเวลเพิ่มนั่นเองนะครับผมต่อไปก็ต้องเป็นโลกสี่แหละที่จะขึ้นเจ็ดสิบนะครับยังไม่ถึงนะเพิ่งจะต้นเกมเองนะครับเดี๋ยวรอปลดค่อยว่ากันต่อมาอาวุธที่ใช้งานเนี่ยนะครับผมจะใช้เป็นอาวุธที่เกี่ยวกับ Energy Regen นะครับต้องบอกก่อนว่าน้องเนี่ยทำ damage ได้เต่าถุยมากๆนะครับคือไม่มี damage เลยอะเบาหยองๆเลยไม่เทียบกับตัวพวก main carry ของเราฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เน้นเรื่องของพลังโจมตีของน้องเลยว่า damage output ต้องเป็นเท่าไหร่แต่ว่าค่าโจมตียังสำคัญกับน้องตรงที่ว่าน้องเนี่ยจะฮิลแรงค่าโจมตีหรือว่าค่า attack ของน้องนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ย build attack ไว้ได้แต่ว่าไม่ต้องให้มันเป็น core สำคัญนะครับก็เน้นให้น้องฮิลแรงก็พอส่วนตัวผมมองว่า Energy Regen นะครับออฟรองของอาวุธเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ ulti ได้บ่อยๆนะครับจาก ulti ทีได้ฮิลด้วยนะครับแล้วก็ยังได้ buff ต่างๆด้วยแถมเอาโทรออกไปก็ buff เพิ่มให้อีกต่างหากนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า Energy Regen นะครับอย่างอาวุธสี่ดาว Variation ตัวนี้ก็อาจจะเปิดกันมาได้บ้างเนาะตัวนี้นะครับเพราะว่าจะมีตัวของออฟรองข้างในเนี่ยนะครับจะสามารถฟื้นฟู Concerto Energy ได้ด้วยนะครับถึง อ่าสิบสี่ ถ้าเกิดเป็นขั้นหนึ่งน่าจะเป็น แปด นะครับ แล้วก็ แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ประมาณนี้สำหรับการขัดเกลานะครับ หรือว่าการปลดอาวุธซ้ำของผมเนี่ย rank สี่ เป็น สิบสี่ นะครับ ก็เอฟเฟกต์นี้นะครับใช้งานได้ทุกๆ ยี่สิบ วินาทีครั้งหนึ่งนะครับเพียงแค่จ่าย skill สามเหลี่ยมหรือว่า skill ธาตุประจำตัวนั่นเอง อย่างน้องจะเป็นแทงดอกไม้ใช่ไหมครับ เพื่อเอา stack heal ก็จะได้ Concerto สิบสี่ ด้วย Concerto คืออะไรคือเกจ คิว ที อี นั่นเองนะครับที่เป็นกลมๆด้านซ้ายเลือดนะครับเมื่อไหร่ที่เกจแสงของธาตุน้องเต็มเนี่ยนะครับหรือว่าตัวอื่นก็ได้นะครับจะสามารถ คิว ที อี ออกได้นะครับก็คือจ่าย outro ไป intro เข้าตัวใหม่มานั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้รับ buff แล้วก็จ่ายท่าต่างๆ ขึ้นมาทำคอมโบได้มากขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยน้องเล่นเน้นจ่าย ulti รัวๆเลยนะครับแล้วก็สลับ intro outro บ่อยๆนะครับเติมเกจจ่าย heal แค่นี้พอแล้วไม่ต้องเอาน้องมายืนตีนานเพื่อหวัง damage อะไรมากมายนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นอาวุธนะครับของอ่าตัวตู้กาชาเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับน้องเท่าไหร่ขอดูแป๊บน่าจะเป็นอ่าตัวนี่ Cosmic Ripple ผมขอดูออฟข้างในแป๊บนะครับอ่ะตัวนี้จะเป็นออฟรองโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับก็ส่งผลให้น้องฮิวแรงเช่นกันแต่ว่าเออเราคงไม่ได้เน้นฮิวแรงขนาดนั้นเพราะว่าน้องเนี่ยต้องจ่าย stack ในการฮิวนะครับไม่ได้ว่าตีฮิวตลอดเวลานะครับต้องมีเงื่อนไขในการจ่ายด้วยนะครับส่วนตัวของ option ข้างในเนี่ย Energy Regen สิบสองจุดแปด อ่ะอันนี้ก็ดีเช่นกันนะครับแต่ว่าเมื่อตีนะครับธรรมดาก็ช่วยเร่งเกจนะครับให้น้องเนี่ยสามารถ ulti มาไวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เอฟเฟกถ้าเกิดตีธรรมดาจะเพิ่ม Attack Damage Bonus สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ stack ได้ ห้า นะครับอยู่ แปด วินาทีทำได้ทุกๆหนึ่งครั้งนะครับในเวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีก็ตีรัวได้เช่นกันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมองว่าเหมาะกับพวก carry มากกว่า อย่างเช่นน้อง Encore เป็นต้นนะครับก็ถ้าเกิดไม่ได้เป็นแบบตัวสื่อเวทที่เน้นค่าโจมตีแรงๆปิดมอนไวๆเนี่ยก็ผมมองว่าไม่ได้จำเป็นกับน้องเวริน่าสักเท่าไหร่นะครับไม่ต้องเปิดอันนี้มาใช้ก็ได้เพียงแค่หาพวกอุปกรณ์นะครับที่เป็นสามดาวสี่ดาวนะครับเน้นค่า regen ผมว่าก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับสามดาว Rectifier of Voyager ถ้าเกิดเปิดกาชามาน่าจะเจอได้บ้างนะครับผมก็ใส่ไปซื้ออยู่นะครับเป็นตัว regen เหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นอ่าอุปกรณ์สีฟ้านั่นเองนะครับ regen จะน้อยกว่านะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กว่าๆอันนี้ ห้าสิบ เองแล้วถ้าทำมาอีกนิดนึงก็เนี่ยผม หกสิบ ตันที่โลกของเลเวลสามสิบโซสี่เนี่ยก็จะเป็น สามสิบแปดจุดสาม นั่นเองฉะนั้นผมมองว่าตัวนี้ก็เหมาะสมกับน้องมากๆเลยนะครับอุปกรณ์สื่อเวทที่เป็น Off Energy Regen นะครับรวมถึง option ข้างในต่างๆที่ทำให้น้องเนี่ยได้สามารถ support รัวๆอย่างเช่นการสลับตัวละครนะครับเพิ่ม Concerto หรือว่าการเพิ่มเกรดต่างๆเนี่ยทำได้ดีเช่นกันนะครับอันนี้ก็ลองไปหาดูได้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอันอื่นนะครับเน้น Energy Regen ก็โอเคแล้วนะครับต่อไป Echo ของน้องเนี่ยนะครับจะสามารถใส่ได้ สอง เซตที่ผมเนี่ยมองว่าแจ่มเลยนะครับก็คือเซตแรกเป็นเซต Rejuvenation นะครับหรือว่าเซต Heal ที่เป็นเครื่องหมายบวกสีเขียวเนี่ยนะครับเอฟเฟกของเขาก็คือถ้าใส่ สอง ชิ้นนะครับจะได้ Healing Bonus สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงการใส่ ห้า ชิ้นนะครับจะเป็นการเพิ่มค่าโจมตีหรือว่า Attack เนี่ยให้ปาร์ตี้ทั้งทีมเลย สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วินาทีนะครับเมื่อเราทำการ heal เพื่อนร่วมทีมเอฟเฟกต์นี้จะ trigger ทันทีง่ายมากเพราะว่าน้องเนี่ยมีความสามารถในการ heal อยู่แล้วนั่นเองคุณผู้ชมนะครับแต่อีกเซตหนึ่งที่แนะนำไม่แพ้กันก็คือตัวของ Moonlit Clouds นะครับเป็นเซต Energy Regen อย่างที่บอกไว้ว่า Regen เนี่ยดีมาก ulti มาไวผมชอบนะครับจ่าย ulti heal ปุ๊บนะครับอ่าแปะ stack ได้แล้วก็ คิว ที อี ออกได้เลยนะครับเป็นการ buff เพื่อนเช่นกันจากตัวอ่า trace ของน้องด้วยเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับรวมถึงการใส่ ห้า ชิ้นนะครับจะทำให้ Outro ที่เราจ่ายออกไปของ Verina เนี่ยนะครับหรือว่าคนที่สวมใส่นั่นเองนะจะเพิ่ม Attack เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ next selector หรือว่าตัวละครต่อไปที่เรานะครับ intro เข้ามาเล่นนะครับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับอันนี้จะสังเกตว่า buff จะใกล้เคียงกันมากเลยที่เป็นตัวของ ห้า ชิ้น full set นะครับมีการเพิ่มโจมตีให้กับตัวละครอื่นๆแล้วกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็น Moonlit Cloud เนี่ยนะครับหนึ่งคือต้อง outro ก่อนนะครับต้องเก็บเกรดคอนเซอร์โตให้เต็มแล้วสลับตัวละครโดย intro outro ถึงจะได้รับ buff สองคือ boost โจมตีได้มากกว่านะครับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที มากกว่าแต่สั้นกว่านะครับสังเกตที่ Rejuvenation Glow นะครับผมจะเพิ่มแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วินาที ถ้าเกิดดูตัวเลขง่ายๆเนี่ยมันครึ่งต่อครึ่งเลย หมายความว่า Moonlit เนี่ยนะครับเพิ่มโจมตีได้มากกว่า Rejuvenation ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ได้น้อยกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับอันนึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วิ อีกอัน ยี่สิบสองจุดห้า สิบห้า วิ มันครึ่งต่อครึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการใส่ สอง เซตนี้นะครับเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็นการรำ full combo จะสู้บอสโฮโลแกรมนะครับลง Abyss ต่างๆเนี่ยที่เน้นการสู้ที่ยืดเยื้อยาวนานบอสยากตีนานๆเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็น Rejuvenation Glow นะครับเพื่อทำคอมโบ สาม ตัวละครได้เต็มที่เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปไกด์แนะนำให้เกี่ยวกับการทำคอมโบ full set แล้วกันนะครับอันนี้เหมาะกับสู้ยืดเยื้อยาวนานบอสยากตีนานๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราเน้นการเดินตีมอนใน map นะครับหา Echo คอสสามต่างๆคอสสี่ตีออกตีเดินเรื่อยๆนะครับแค่สกิดนิดนึงมอนก็ตายแล้วแนะนำเป็นตัวของ Moonlit ดีกว่า ซึ่งผมเองเนี่ยก็ใส่ สอง เซตเลยนะครับสลับไปสลับมาแล้วแต่สถานการณ์ที่ใช้นะครับแต่ Moonlit เนี่ยควรทำอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการรำคอมโบ full set เนี่ยนะครับตัวของ Verina จะใส่ ห้า heal ก็จริง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็น sup damage อย่างผมใช้ตัวของ Mortify เนี่ยเป็นตัว sup ให้จี้เหยียนในโพลิคีเนี่ยผมก็ใส่เป็น Moonlit Cloud อยู่ดีนะครับฉะนั้นนี่คือการรำคอมโบ full set อยู่ที่การใช้งานว่าเราเนี่ยจะใช้ในสถานการณ์แบบไหนนะครับเน้นตีมอนเดินไวฟาร์มเอโคมอนกระจอกมากนะครับ Moonlit Cloud จบนะครับแป๊บเดียวเล่นสองตัวพอนะแต่ถ้าเกิดเป็น full set ลำสามตัวเลยนะครับบอสสู้นานอึดตายยาก Rejuvenation Glow จัดไปได้เลยนะครับอ่ะนี่คือที่ผมแนะนำสำหรับตัวเซตนะครับในส่วนของ option นะครับมีอะไรบ้างน้อง Verina นะครับสามารถใส่เป็นเซตคอสสี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ได้เลยดีสุดแล้วนะครับซึ่งน้องเนี่ยสามารถใส่เป็น สี่ สี่ หนึ่ง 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 ได้นะแต่ผมไม่ค่อยเชียร์นะครับเพราะว่าเอ่อมองว่าตัวของคอสสี่เนี่ยมันใช้แค่ออฟ healing bonus อย่างเดียวนะครับจะไปใส่ออฟโจเปอร์เซ็นต์คู่ก็กะอะไรอยู่แล้วก็คอสสามเนี่ยสำคัญมากเพราะมีออฟที่เราต้องการใช้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมฟิลเตอร์เป็นตัวของ heal ก่อนละกันนะครับตัวของคอสสี่เนี่ยก็จะมีเต่า เป็นสำคัญเลยใช้เป็น active เลยคุณผู้ชมเพราะว่าระฆังเต่าดีมากนะครับการใส่ระฆังเนี่ยทำให้เราถึกขึ้นด้วยนะครับตัว damage เบาลงมากเลย แล้วก็คนที่อยู่ในระฆังเนี่ยนะครับทำ damage ได้แรงขึ้นด้วยนะครับพอใช้กับ verina ปุ๊บเนี่ยยังสามารถสลับไปใช้ตัวอื่นได้ด้วยนะครับทำให้ตัวอื่นเนี่ยยังมีเอฟเฟกต์ของระฆังเต่าอยู่ในระยะเวลาที่จำกัดนะครับตัวอื่นก็จะถึกขึ้น carry ของเรายืนได้นานขึ้นแถมตีแรงขึ้นด้วยนะครับก็ออฟหลักเนี่ยเน้นเป็น healing bonus นะครับและแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะฟาร์มออกนะครับ crit rate defense เลือด crit dam crit dam crit rate คือออกยากมากเนี่ยตัว healing เนี่ยนะครับกว่าจะได้สักอันนึงแบบ oh my god เลือดตาแทบกระเด็นนะครับฉะนั้นสู้ๆนะครับทุกคนที่กำลังฟาร์มเต่าอยู่ทั้งหลายนะครับอ่ะก็เรียกได้ว่า healing bonus นะครับคือสิ่งที่เราตามหากันกับออฟคอร์สสี่หลักของเต่านั่นเองนะครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยนะครับให้พยายามหาที่เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ healing bonus ต่างๆ แล้วก็ energy regen นะครับประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเอา skill damage อะไรมากมาย defense เลือดไม่ได้ใช้แต่ถ้ามันเกลือมาก็ดี เพราะว่าตัวของอ่า support เนี่ยนะครับยิ่งอยู่นานก็ทำให้เราเนี่ยนะครับมีตัวเอาไว้จ่าย heal สำรองได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับข้อสามเนี่ยแน่นอนว่าของสำคัญเลยคือตัว Energy Regen ครับเป็นตัวคอร์สสามเท่านั้นเลยนะที่มี option นี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถจ่ายตัวของ ulti เนี่ยมาไวได้ไวขึ้นด้วยนะครับนี่ใส่ สอง อันไปเลย ผมมีสีทองเนี่ยบวก สิบห้า ก็ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วนะครับแล้วก็กำลังหาอีกอันนึงนะอันนี้ยังหาไม่ได้นะครับไม่ตกสักทีเดี๋ยววันนี้ฟาร์มต่อนั่นเองวันนี้รีวันเพิ่งจะกดเข้าเกมมาเลยนะครับมาคลิปให้ก่อนนะอ่านี่คือตัวของออฟหลักคอร์สสามที่จะเป็นคือ Energy Regen นั่นเองนะครับส่วนคอร์สหนึ่งก็แน่นอนครับโจมเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะมันจะมีแค่เลือดโจม defense นะครับแค่นี้เลยก็เอาโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปเพื่อให้น้องเนี่ยนะครับฮิวได้แรงขึ้นนะครับออฟรองแน่นอนนี่แบบนี้ฮะ Energy Regen สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราตามหาเลยพยายามที่จะตีหาออฟรองให้ได้ Energy Regen นะครับเพื่อที่ ulti ได้บ่อยๆนั่นเองคุณผู้ชมนะครับเน้นแค่นี้โจมเปอร์เซ็นต์ Energy Regen นะครับโจมตี Healing Bonus แค่นี้ก็ทำให้น้องเนี่ยเก่งจ่าย heal ได้บ่อยแล้วก็ ulti มาไว buff เพื่อได้เรื่อยๆแล้วนั่นเองนะครับต่อมานะฮะในส่วนของตัว trace ต่างๆเนี่ยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าที่อัพเนี่ยมีเพียงแค่อ่าตัวของ Forte Circuit เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ย heal แรงขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมนี่ฮะตัวของค่า Healing นะครับจะแรงขึ้นด้วยเนี่ย Star Flower Bloom นะครับตัวอื่นเนี่ยผมมองว่าน้องมันเป็นแค่ตัว healer เนาะเนี่ยพวก Resonance Skill เนี่ยคือเราอัพไปเนี่ยนะครับ Damage Skill มันจะเพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็ไม่ได้แรงขึ้นเท่าไหร่เลยนะผมมองว่าเปลืองนะครับไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่มันก็กินทรัพยากรไม่เยอะหรอก กดกดไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะโฟกัสเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่จำเป็นนะครับเราอัพแค่นี่ตัวของ Resonance Liberation หรือว่า Ulti นั่นเองนะครับก็เพียงพอแล้วกับ Forte Circuit สองอย่าง เพราะว่า สอง อันนี้นะครับส่งผลให้ heal แรงขึ้นด้วยเห็นไหมครับ Arboreal Flourish Healing นะครับกับ Coordinate Attack Healing เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นที่ สอง skill นี้เท่านั้นนะครับส่งผลให้น้องเนี่ย heal แรงนะครับ Intro ก็ไม่ต้องนะครับเพราะว่า Intro ก็ ไม่ได้เพิ่มอะไร Concerto ก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอา heal แดงมีแค่ สอง อย่างนี้ก็พอนะครับ และที่สำคัญที่ควรอัพมาก ๆ คืออันนี้ครับ ตัวของ Inherent Skill Gift of Nature นะครับ เพราะว่าจะเป็นการ buff เพื่อนนะครับในการเพิ่มโจมตีได้ด้วยนะครับ เมื่อ Verina นะครับกดตี Heavy Attack หรือว่าโจมตีค้างนะครับ เป็นการสไลด์หญ้าเข้าไปชนมอนเนี่ยนะครับ หรือว่ากระโดดตีนะครับที่เป็นการจ่าย heal เมื่อมี stack นะครับ หรือว่าจะเป็น ulti นะครับ a v e r o f o l i หรือสุดท้ายจะเป็นการจ่าย Outro ก็ได้เมื่อเกจ Concerto เต็มนะครับ Outro ไป Intro ตัวละครอื่นนะครับ จะเป็นการเพิ่ม Attack นะครับ หรือว่าค่าโจมตีให้ปาร์ตี้ทุกคนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ เอฟเฟกต์นี้คล้ายๆกับพวกตัวอ่าสี่ดาวที่เป็น ซี หก หลายๆตัวอย่างเช่นพวกน้องดันจินหรือว่า Mortify ทำให้ทีมเราเนี่ยนะครับตีแรงขึ้นทั้งทีมเลย อันนี้คือดีมากนะครับ น้องแค่สลับตัวมาจ่ายนะครับปุ๊บไปแวบมาก็พอแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราจ่าย Outro นะครับควบคู่กับ Set Energy Regen นะครับก็จะทำให้เรา Boost Damage ได้มากขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับควรจะอัพไว้มากๆอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวพอขึ้นนะครับ rank สี่ต่อไปเนี่ยนะครับที่เลเวลเจ็ดสิบเนี่ยน้องจะมีเอฟเฟกต์นะครับในการจ่ายโล่ให้เราด้วยอ่าโล่ก็จะอยู่นะครับทุกๆ สิบ นาทีเนี่ยน้องจะเสกโล่มาให้เป็นเวลา สิบ วินาทีตามค่าโจมตีของน้องนะครับโล่ก็จะแข็งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าสังเกตว่า every สิบ minute ผมตกใจมากคือ สิบ นาทีโล่มาทีพระเจ้ามันนานไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอออันนี้นะครับอ่ะนี่คือเอฟเฟกของน้องนะครับส่วน trait ซ้ายขวาก็จะมีเพิ่มค่าโจมตี เพิ่มค่า healing bonus นะครับตัวนี้ก็อัพไว้ได้เช่นกันนะครับเน้น healing ก่อนแล้วค่อยมาโจมตีก็ได้นะครับเพื่อช่วยให้น้องเนี่ย heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนที่เหลือก็ค่อยอัพตอนเวอร์สี่แล้วกันนะครับเพื่อให้น้องเนี่ย heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับสกิล support จะอยู่เส้นกลางตรงนี้นั่นเลย ส่วนของ Outro เนี่ยนะครับน้องก็จะมีการจ่าย heal ให้ด้วยนะครับกับตัวละครตัวต่อไปที่ต่อเข้ามาจาก Verina นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการ buff damage depend ให้ด้วยเสมือนเจาะเกราะของทุกประเภทเลยนะครับแต่เป็นตัวของ nearby teams คิดว่าเอฟเฟกของเพิ่มโจมตีนั้นน่าจะส่งผลกับตอน co-op เท่านั้นคุณผู้ชม ทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับของสกิลน้องกันบ้างว่าทำอะไรได้บ้างคอมโบยังไงนะครับอันดับแรกมาดูที่ Resonance Skill หรือว่าสกิลธาตุประจำตัวน้องก่อนเลยนะครับทำ damage แสงธรรมดาธรรมดาเลยเป็นการปาหญ้าออกไประยะไกลไม่ได้มีอะไรมากมายมากกว่านั้นนะครับแต่น้องจะได้ stack หนึ่ง อันนะครับเพื่อเอาไว้จ่าย heal ที่เรียกว่า Photosynthesis Energy นั่นเองนะครับนี่อันล่างสุดนะครับ Verina จะสามารถถือได้สี่ stack นะครับตัวนี้ได้จากอะไรบ้าง หนึ่ง คือการจ่ายสกิลธาตุสามเหลี่ยมนะครับเป็นการปาหญ้าเมื่อกี้เนาะก็จะได้ หนึ่ง อันนะครับหรือตีธรรมดานะครับฮิตที่ ห้า โดนศัตรูนะครับก็จะตีบอแบบอแบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะอ่าฮิตที่ ห้า และต้องโดนด้วยนะอ่าไม่ใช่ตีลมอันนี้ไม่ได้ แล้วก็ส่วนที่ สอง ได้จากสกิลธาตุเมื่อกี้เนาะที่บอกไปนะครับ Botany Experiment ที่เป็นการจ่ายอ่าตัวของหญ้าระยะไกลนะครับและสุดท้ายเนี่ยได้มาจากการที่น้องเนี่ย intro เข้ามานะครับ Verdant Growth นั่นเองนะครับเมื่อเราเอาตัวละครอื่นออกแบบมี คิว ที อี ก็คือ Concerto เต็มร้อยนะครับ intro น้องเข้ามาปุ๊บน้องจะได้ หนึ่ง เกจทันทีเอาไว้จ่าย heal ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่คือเอฟเฟกของน้องที่เอาไว้จ่าย heal ต้องมีเกจ Photosynthesis นะครับเท่านั้นเป็นการเล่นกับ stack ตัวละคร ซึ่ง เกมนี้ทุกตัวละครเนี่ยจะมีเกจที่เรียกว่า Forte Circuit เป็นกิมมิคของเกมเลยที่ทำให้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนะครับมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายแตกต่างออกไปนะครับในการ combo กับเกจของตัวเองฉะนั้นเนี่ยการอัพ skill เส้นกลางเนี่ยคือการอัพความสามารถน้องที่เล่นกับเกจนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเกจน้องกันตอนหลังนะฮะแล้วก็สุดท้าย skill ulti เนี่ยจ่ายปุ๊บนะครับจะเป็นการ heal หมู่เลยนะครับ restoring เอช พี to all character นะครับ on teams nearby ด้วยนะครับจ่ายปุ๊บ heal ปั๊บนะครับทั้งทีมแถมจะมีการแปะ mark photosynthesis mark เอาไว้บนตัวศัตรูนะครับถ้าได้เป็นแสงด้วยนะอ่าต่อไปนะครับ mark นี้ทำอะไรได้นะครับเมื่อศัตรูติด mark อยู่จะเป็นแสงวงๆที่ตัวศัตรูเลยนะครับเมื่อเราเอาตัวละครใดๆก็ตามตีเข้าไปนะครับจะมีการจ่าย heal ให้ตัวละครนั้นด้วยเหมือนตีแล้วดูดเลือดกลับมาจาก stack นะครับรวมถึงตัวอ่า damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมี damage แสง spectro damage แถมออกไปต่างหากฉะนั้นเนี่ยพอเรา ulti ปุ๊บนะครับเราสลับเป็นตัว carry ตัวต่อไปเนี่ยมาตีตราบใดที่มอนเนี่ยติด stack ตัวนี้อยู่นะครับ stack แสง photosynthesis mark เนี่ยนะครับตีปั๊บตัวนั้นเนี่ยก็จะถูก heal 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 ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็จะมี damage แสงแถมจากน้องขึ้นมาด้วยเปาะแปะไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือ effect skill ของน้องนั่นเองที่จะสามารถใช้งานจาก ultimate ได้นั่นเองซึ่งสำคัญและดีมากๆเลยนะครับอ่ะนี่คือความสามารถของ combo skill น้องทั้งหมด ต่อไปสุดท้ายใน detail ตัวละครเนี่ยจะเป็นเรื่องของหมู่ดาวนะครับไปดูกันตัวละครน้องเวเดน่าเนี่ยผมมองว่า ซี ศูนย์ ก็เก่งแล้วผมถึงเชียร์ให้ทุกคนเนี่ยเอาใบเลือกมาเลยนะครับขอแค่มีตัวหนึ่งไม่ต้องปลดอะไรเลยคือน้องก็ทำเต็มที่ความสามารถได้ดีมากๆแล้วนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครอยากปลด C เนี่ยก็เชียร์ที่ ซี สอง นะครับแต่ก็ไม่ค่อย แบบเลือกมาจน ซี สอง อ่ะคือผมมองว่าถ้ายังเล่นอยู่เรื่อยๆเนี่ยให้มันหลุดมาเองดีกว่านะครับ ซี สอง คือเก่งมากจริงๆนะครับอ่ะมาดูกันที่ ซี หนึ่ง นะครับ Outro Skill Blossom นะครับที่เรา Outro จาก คิว ที ออกปุ๊บเนี่ยปกติมันก็จะมี heal ให้ อันนี้ยังแถม heal เข้าไปอีกนะครับในตัวละครต่อไปที่เรานำเข้ามาจากน้องเวอริน่าเนี่ยนะครับจะได้การ heal ต่อเนื่องนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าโจมตีเวอริน่าทุกๆ ห้า วินาทีเป็นเวลา สามสิบ วิ ก็คือเด้ง heal หก stack หก ครั้งนั่นเองนะครับก็คือทำให้ตัวละครต่อไปที่ intro เข้ามาต่อจากน้อง outro เนี่ยนะครับได้ heal เพิ่มขึ้นน่าจะเหมาะกับการต่อสู้ที่แบบ tough fight มากๆ คือยากเหลือเกินโฮโลแกรม เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือแบบ Abyss ชั้นสูงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเดินฟาร์มมอนบอแบเนี่ยคือฮิวมันเกินจำเป็นนะครับมันไม่ค่อยเอ่อสำคัญเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดสู้อะไรยากๆเนี่ยก็คิดว่าดีอยู่ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยให้ค่าเรื่องการฮิวเลยนะครับเพราะว่าเราเน้นหลบเนาะเน้นแบบ counter parry แล้วก็หลบตีหลบตีเอาก็เลยเอ่อจะค่อนข้างเมินการฮิวจากการปลดหมู่ดาวเพราะผมมองว่าเปลืองนั่นเองนะครับอ่ะแต่ว่าอันนี้ครับของดีของแท้เลย Sprouting Reflection ครับ ซี สอง เนี่ยคุณผู้ชม Resonance Skill นะครับ Botany Experiment หรือว่า skill ธาตุสามเหลี่ยมน้องที่จ่ายอ่าหญ้าเข้าไปตีเนี่ยนะครับจะได้ stack Photosynthesis Energy เพิ่ม หนึ่ง คือปกติเนี่ยมันจ่าย หนึ่ง ได้ หนึ่ง ใช่ไหมจ่ายทีนึงปุ๊บ cooldown ไปแล้ว สิบ วิ ได้มา stack เดียว heal ได้ทีเดียวคือมันน้อยใช่ปะแล้วอันนี้มันยังแถมอีก สิบ Concerto Energy คือเกจสลับตัวมาไวขึ้น เพื่อเอาไว้เล่นกับ Outro น้องเองน้องจะ Outro ได้รัวขึ้นอีกคุณผู้ชม คือเรียกได้ว่ากด skill สองทีแทบจะสลับตัว Outro ได้แล้วอ่ะอันนี้ดีมากจริงๆนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ ซี สอง ไงถ้ามันอยู่ ซี หนึ่ง นี่คือแบบผมจะเชียร์ให้กดเหลือเกินแต่นะอยู่ ซี สอง นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเอาน้องเนี่ยมาเล่นเป็น ตัวซ้ำหลักๆจริงเนี่ยผมว่า ซี สอง คือโคตรเทพเลยผมให้เทพที่สุดแล้วในบรรดาทุก C เลยนะครับเป็นการทำให้น้องเนี่ยนะครับได้ stack heal เพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้งแถมยังได้ตัวของ Concerto Energy สลับตัว Outro ได้ไวขึ้นด้วยนะครับส่งผลต่อคอมโบทีมได้ดีมากๆในการจ่าย heal ต่อเนื่องหรือว่าการเพิ่ม buff damage จากเซต Echo อะไรประมาณนี้นะครับต่อไป ซี สาม The Choice of Flourish นะครับอันนี้ก็จะทำให้การ heal ที่เกิดขึ้นจากการ ulti แล้วแปะ mark ไว้เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะมี mark ปุ๊บตีเข้า mark ซ้ำเนี่ยตัวนั้นจะได้ heal ด้วยอันนี้ก็ heal แรงขึ้นไปอีกที่ ซี สาม ซี สี่ นะครับ Blossoming Embrace อันนี้ก็คือการตี Heavy นะครับตีค้างหรือว่าสไลด์หญ้าเข้าไปนะครับหรือว่าการตีกลางอากาศนะครับหรือ ulti หรือ Outro นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม buff เข้าไปอีกก็คือ buff damage แสงให้กับทุกคนในทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ วินาที ด้วยความที่ณ patch ที่เปิดเกมเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้มี carry แสงตัวไหนที่หนักหน่วงเหมือนในพลจี้เหยียน carry สุดเทพของลมหรือว่าคาชาโลไฟฟ้าหรือเอ็นคอไฟอะไรอย่างเงี้ยคือ มันยังไม่มีไงเต็มที่ก็โรเวอร์แสงห้าดาวก็จริงนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นกึ่งๆไฮบริดเพราะว่าอย่างโรเวอร์แสงมันมี heal ด้วยอะไรประมาณนี้มันไม่ได้แบบ carry หนักๆฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเก็บ ซี สี่ ไป boost อะไรก็ไม่รู้อะนะตอนนี้จนกว่าจะมีแบบตัว carry แสงจริงๆนะครับเป็น main ห้าดาวในอนาคตมาอ่ะผมว่าก็ค่อยคุ้มหน่อยหรือว่ามีสักสี่ดาวก็ยังดีนะครับตัวละครมันยังไม่ค่อยมาให้ support เท่าไหร่ก็คิดว่าเก็บไปก่อนแล้วกันเกี่ยวกับทีมแสงนั่นเองนะครับอาจจะเป็นน้องจินซีก็ได้เออใช่ไหมที่เป็นเจ้าเมืองนะครับเมืองแรกของเราเนี่ยอาจจะมาเป็นแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออนาคตมีตัวใดๆก็รอกันต่อไปก่อนละกันนะครับที่จะทำให้เอฟเฟกต์เนี้ยเกิดประโยชน์มากกว่านี้นะครับต่อไป ซี ห้า Miraculous Bloom นะครับอันนี้ heal อีกแล้วนะครับสำหรับ team member สมาชิกทีมที่เลือดต่ำห้าสิบนะครับก็จะ heal แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ heal เข้าไป heal ทุก สี่ เลย <laughs> นะครับแล้วก็สุดท้าย Joyous Harvest นะครับ ซี หก อันนี้เมื่อทำการโจมตี Heavy สไลด์หญ้านะครับหรือจะเป็นการตีกลางอากาศเนี่ยทำ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมมีการ Trigger Coordinate หนึ่งครั้งด้วยคือการตีร่วมนั่นเองและ heal เพื่อนร่วมทีมรอบๆด้วยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโหมด Co-op หรือเปล่าที่เอฟเฟกต์ที่แสดงผลนะครับเพราะมีการตีร่วมนะจากเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ heal เพื่อนๆโดยรอบตัวนะครับแล้วก็ damage ของการตีร่วมครั้งนี้นะครับรวมถึงการ heal เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับการใช้ ulti แล้วก็แปะ mark นั่นเองนะครับตีติด mark เท่าไหร่นะครับพวกตี coordinate เนี่ยจะร่วมใน damage ที่เสมือนตีแปะ mark นั่นเองจาก ulti นะครับผมนี่คือ ซี หก ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าน้องก็จบที่ ซี สอง คือเทพมากผมให้ skill นี้ number one เลยนะครับที่เหลือก็คือเฉยๆนะครับเป็นการ heal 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 แล้วก็เพิ่ม damage แสงแล้วก็ heal heal อะไรเงี้ยก็รู้สึกไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับผมว่าใครเปิดหลุดน้อง ซี สอง มาคือจบนะครับทำให้ combo เนี่ยไหลลื่นขึ้นมากเลยนะครับเอาล่ะนี่คือ intro ตัวละครของน้องเรียกได้ว่านานมากเลยนะครับอ่ะยังไม่ได้ไปดูคอมโบคอมโบกันเลยนะครับไปซะหน่อยแล้วกันอ่ะมาแล้วลุยกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาสอนคอมโบน้องกันว่าเล่นยังไงบ้างนะครับอ่ะเปิดเข้ามานะครับเจอมอนปุ๊บน้องหมาสี่ตัวเนาะ สังเกตว่าตัวของ verina เนี่ยนะครับจะมี stack heal อยู่ สี่ อันเนาะข้างบนหลอดเลือดเห็นไหมคุณผู้ชมที่มีสีทองเล็กอยู่แล้วอันหนึงอ่ะอันนั้นคือผมมี หนึ่ง แล้วนะครับวิธีการเพิ่มเกจนี้ทำยังไงได้บ้างนะครับกด skill สามเหลี่ยมนะครับ skill ธาตุแปะนี่เห็นไหมเพิ่มแล้ว หนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ย ซี สอง นะครับแปะเดียวเดี๋ยวเพิ่มสอง stack เลยนะดีมากเลยนะครับวิธีที่สองก็คือตีธรรมดาครบห้าทีครับอ่าไม่ใช่ครบห้าทีสิทีที่ห้าต้องโดนศัตรูนะครับอ่าผมลองให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ฮะมาแล้วอีกหนึ่งอันเห็นไหมอ่ะเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่เย่ครบแล้วสี่ stack นะครับต้องตีธรรมดาฮิตที่ห้าโดนหรือ skill สามเหลี่ยมหรือ intro เข้ามานะครับจะได้ stack นี้เพิ่มขึ้นแล้ว stack นี้วีไว้ทำไมคำตอบคือจ่าย heal นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของน้องเลยวิธีการจ่าย heal ในการ burn stack นี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือตี heavy สไลด์เข้าไปชนหญ้าและสองคือตีกลางอากาศนะครับโดยที่เอาแบบคอมโบเกมสอนเลยนะง่ายสุดในการเผาสี่ stack และเร็วมากแล้วตอนนี้ผมทำเลือดลดมาเห็นไหมครับจี้เหยียนกับมัลติฟเนี่ยเลือดลดนะเห็นไหมเลือดแบบปิ่มๆตัวนึงครึ่งหลอดตัวนึงเดี๋ยวดูการ heal ของน้องนะครับอ่ะกดสี่เหลี่ยมค้าง heavy ปุ๊บแล้วน้องจะลอยอยู่แล้วก็ตีหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมฮะผม heal ทีละพันหก multiply เต็มเลยในพลเกือบตายก็กลับมาเต็มแล้วนะครับเห็นไหมไวมากเลยนะอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่อ้าวอย่าเห็นไหมตีไม่ครบเนี่ยอดอีกแล้วโอ้ my god สามเหลี่ยมปุ๊บอ่ามาอีกหนึ่ง stack นะครับโดดใจฮิวสมมุตินะ โดดเลยแบบเร็วๆปุ๊บโจะโจะนี่ฮะพันหกพันหกไงไวไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ได้มาหนึ่งอันนะครับหรือว่าจะเป็นการสไลด์อ่ะสามเหลี่ยมปุ๊บมาได้มาสองอันสไลด์ก็ได้นะครับกดตีค้างเม่นเข้าไปแล้วก็ตีทีหนึ่งนี่เพราะว่าเป็นการ cancel animation ด้วยนะครับตรงที่ว่าถ้าเกิดน้องโดดตีเนี่ยมันจะได้แค่สามที หนึ่ง สอง สาม แล้วเราตกเลยไม่มีการตีที่สี่ฉะนั้นเนี่ยเรามีสี่ gauge ใช่ป่ะมันจะเผาไม่หมดนะครับวิธีการก็คือเราสไลด์ก่อนนะครับสไลด์ปุ๊บเนี่ยแล้วก็หนึ่ง สอง สามเนี่ยคือจบเลยนะครับคือสี่เผาทำให้เกิดการ heal ที่เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับอ่ะตอนนี้ ulti มาแล้วก็สามารถกด ulti ปุ๊บ นี่ heal ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการแปะ stack ที่มอนด้วยนะครับอ่ะเหมือนนี่นี่นี่เห็นไหมจะเป็นเหมือนเหมือนนี่เห็นไหมคล้องคล้องเนี่ยกลมๆแปะๆอยู่เนี่ยอันนี้คือ stack นะครับถ้าเราตีเนี่ยก็จะมี damage เห็นไหมมีสอง damage แถมเลยมีอันนึงแล้วก็มี heal ด้วยเมื่อกี้จะมีการ heal ตัวเองติดมาด้วยนะครับอ่าเลข heal ก็จะขึ้นสำหรับคนที่ตีเข้าไปใน stack แล้วก็มี damage แสงแถมนะครับเนี่ยแล้วก็ตีบอแบเข้าไปครับเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าแล้วก็ heal มาก็จ่ายโบะโบะโบะอ่าประมาณนี้นี่คือการจ่าย heal น้องฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยเน้นเก็บเกจนะครับที่เป็นการ heal ไปหลักแล้วก็ตอนนี้ intro outro พร้อมแล้วในการเก็บ คิว ที อี จากคอนเซอร์โตนะครับปุ๊บอ่ายกเข้าไป heal อ่าประมาณนี้นะครับน้องเอามาแค่นี้ ulti เสร็จก็ออกได้แล้วนะครับแล้วก็สลับตัวเอาตัวอื่นมาเล่นต่อเพื่อทำคอมโบต่อเนื่องจากการ buff นั่นเองนะครับผมอ่ะผมก็ตีให้หมาตายแล้วกันปุ๊บอ่ะ wave สองมาใช่ไหม อ่ะเก็บเกจแป๊บอ่ะมาลอง set combo เพิ่มกันบ้างนะครับปุ๊บเราพร้อมแล้วตอนนี้เก็บเกจทุกอย่างน้องเต็มแล้ว จ่าย heal จ่าย heal ทีมเต็มหมดแล้วไปเลยครับ ulti
日向ぼっこの時間です。
heal แปะ stack นะครับแล้วอย่าลืมกด skill เอคโค่เต่าโป๊ะนี่ buff ถึกด้วยแล้ว คิว ที ออกเลยนะครับเอาตัวที่สองมาก็ได้นะครับอ่ะผมเอา Modify ออกมาเล่นนะครับแล้วก็เก็บเกจต่อเก็บเกจเก็บเกจเก็บเกจต่อเก็บเกจต่อแล้วก็นกโขกต่อโบ๊ะ ulti เพิ่ม แปะอ่ะนี่ฮะแล้วก็ยิงต่อยิงต่อเพื่อเอาสุดอ่ะแล้วก็ คิว ที มาต่อเลยในพลมาโขกตูมนะครับอ่ะนี่ฮะแล้วก็สามารถรำ skill ต่อได้เป็นการ อันนี้คือ full combo นะครับ full เลยก็คือมี verina นะครับแล้วก็ใช้ห้า heal ต่อมาที่อ่า Modify เพื่อ buff Heavy จาก Outro แล้วก็ใส่ห้า Energy Regen แล้วก็สลับมาที่ปิด damage ที่อ่าตัวของ Main Carry อย่างจี้เหยียนผม อันนี้คือทีมจี้เหยียนเลยนะครับที่ผมนำมาอ่าเล่นในวันนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะมีทีมอื่นๆอีกนะครับที่เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะนำมาสอน combo ให้ดูกันต่อไปด้วยครับผมถ้าใครอยากดูทีมไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำให้แทบจะทุกทีมเลยเพราะว่าเล่นมาเยอะมากจริงๆนะครับอันนี้ full combo ของจี้เหยียนนะครับอันนี้อ่าเป็นตัวของ Rover Carry นะครับที่เป็นธาตุมืดเนาะ ulti damage แรงมากแล้วก็น้องดันจินด้วยนะครับจะเป็นทีมของฮาวอกธาตุมืดซึ่งทำง่ายมากๆนะครับทีมนี้เล่น Rover เป็น carry ได้เลยนะครับเอาไปลงอบง Abyss ได้ตัวฟรีเนาะแจก เอ็ม ซี main ทุกคนดันจินก็อาจจะเปิดตู้หลุดมาตัวนึงก็พอแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยเล่นเป็นดันจิน carry นะครับเดี๋ยวไว้มาสอนเช่นกัน แล้วก็อาจะมีทีมของตัวไฟฟ้าอย่างคาชาโร่นะครับที่เป็นการเน้น buff จากซานหัวด้วยนะครับจนกว่าตัวของยินหลินจะมา อันนี้ก็ใช้ทีมนี้ไปก่อนก็ work เหมือนกันนะครับใช้น้องปังย่ามาเป็นตัว sup แทนนะครับคู่กับเวอริน่าประมาณนี้เดี๋ยวยังไงใครสนใจทีมไหนก็เม้นไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาสอน combo ทุกทีมเลยเอาแบบว่ารีด full damage นะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองส่งท้ายให้ดูนะครับเกี่ยวกับการเล่นเวอริน่าแบบเดินฟาร์มเนาะแบบว่ามอนกีกี้มากนะครับไม่ได้แบบเก่งมากมายเน้นไวนะผมก็จะเล่นสลับนะครับเป็นเซตของมูลิตคลาวนะครับอ่ะผมก็ใส่มาปุ๊บนะครับเดี๋ยวดูนะคอร์สอ่ะขออภัยคอร์สสี่ใส่นี่นะครับแล้วก็คอร์สอ่าคอร์สหนึ่งนะครับใส่เป็น Attack เหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ทำเยอะเลยคุณผู้ชมเพราะว่าทำเยอะไม่ไหวนะครับยังฟาร์มไม่ออกด้วยนะครับยังใช้สีฟ้าอยู่อ่ะแล้วก็ใช้เป็น Regen Regen อ่ะเนี่ยสลับและเป็น Set Energy แล้วนะครับเพื่อเน้นเดินเกมไวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูกันแบบอยากจะฟาร์ม Artifact อ่า Echo นะครับเดินตีมอนบอแบคอสามดีเทคไล่ map ไปหรือว่าจะตีบอสหาคอสสี่เนี่ยก็จะเล่นเซตนี้นะครับเน้นไวเนาะอ่ะก็จะทำให้เกรดมาเร็วขึ้นนะครับอ่ะแล้วก็ตีไปครับ จิ้มมาเลยน้องนะครับอ่ะแล้วก็จ่ายเต่าเอยอะไรเอยนะครับใช้ไปจ่ายหงจ่ายฮิวโอ้แข็งแข็งหลบได้นะครับอ่ะปึ๊บปึ๊บนี่จ่ายฮิวโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะนะครับเก็บเกรดอ่ะมาแล้วไปเลยแล้วกันนะครับเนี่ยแล้วสลับ carry มาเลยนะครับตัวหลักมาได้เลยนะอ่ะแล้วก็ซัดเข้าไปนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปอ่ะแล้วก็จิ้มแทงแทงเข้าไปมันก็จะจบเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้แบบเน้นเกมเร็วไม่ได้เน้นแบบลง Abyss หรือว่าอ่าลงตัวของ บอสโฮโลแกรมยืนดันเนี่ยก็เซตนี้นะครับจะทำให้ฟาร์มนะครับมอนเมินต่างๆเนี่ยตามกองตาม map ฟาร์มบอส สี่สิบ จี้หาเอคโคได้ไวมากๆเลยนะครับโอเควันนี้ฝากไว้ที่นั่นกันนะครับค่อนข้างนานมากกับคลิป verina นะเดี๋ยวยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากได้คลิปตัวไหนตัวอื่นต่อนะครับฝากคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวจะทำไกด์แนะนำทุกตัวให้แบบละเอียดเลยคลิปอาจจะยาวหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วฝากสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับมีไลฟ์สตรีมทุกวันเลยนะครับแล้วเจอกันสุดท้ายจริงๆนะครับฝาก PowerPay ด้วยนะครับร้านเติมเงินประหยัดปลอดภัยถูกเติมไวแน่นอนนะครับสามารถทักเพจไปได้เลยนะครับ Wuthering Waves Genshin Impact Honkai Star Rail Ragnarok Origin ได้ทุกเกมเลยนะครับร้านเติมเกมประจำช่องผมแน่นอนนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากได้ไหนคอมเมนต์ไว้นะครับผมบ๊ายบาย see you.